สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่เปิ้ลมาถึงเยอรมันนะคะ เดี๋ยวจะมาดูชีวิตของเราที่เยอรมันกันค่ะ
ดูสิ่งของที่ขนมาค่ะทุกคน เสื้อผ้าพับไม่ค่อยดีนะคะพอดีรื้อของออกมาเนี่ยค่ะ เปิ้ลไม่มีอะไรที่แบบว่าเอามาผิดกฎหมายนะคะ ผิดแบบว่าผิดข้อห้ามเขาอะเนาะ ก็จะเอาเป็นพวกของแห้ง เป็นมาม่งมาม่าปลาลงปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพวกผักอะไรอย่างงี้ไม่เอามาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาตรวจเจอแล้วมันจะมีปัญหา นี่ แมวมาช่วยแกะของด้วยนะคะ เนี่ยเต็มห้องค่ะ สองคนแม่ลูกค่ะ เขาให้น้ำหนักดีมาก
ดูค่ะ เจ้าแมวของเปิ้ลค่ะ เจ้าบูบี้นะคะทุกคน นี่ชอบนอนแบบนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ คิดถึงมากเลย คิดถึงลูกชายนะคะ ทั้งสองคนนะคะ ลูกชายสองตัวเนาะ นี่ค่ะ ชอบนอนแบบนี้ค่ะ นอนยั่วแบบนี้ค่ะ <laughs> เขาก็จะงอนเปิ้ลนิดนึงนะคะ เปิ้ลไม่อยู่เป็นเดือนนะคะ เขาก็จะคิดถึงนะคะทุกคน น่าสงสารเนาะ สองลูกสองเก่ง <laughs> เสร็จแล้วเขาจะบ่นด้วยนะคะ ถ้าเปิ้ลมาถ่ายเขาแบบนี้เขาก็จะบ่นเปิ้ลด้วยนะคะ มันหลงมากค่ะ ตอนนี้หลงน่ารักมากค่ะ น้องเป็นเด็กน่ารักค่ะทุกคน <laughs> เป็นเด็กหยิ่งๆ น่ารักน่ารักนะคะ บูบี้ค่ะ
เช้าแล้วที่เยอรมันมีแมวมาปลุกแต่เช้าเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งนู่นค่ะทุกคนงอนแม่ นอนอยู่ในห้องน้ำไม่ยอมมาหาเลยนะ บู งอนแม่ที่แม่หายไปเป็นเดือน บู ดูเรียกก็ไม่หันอ่ะ แต่ตัวนี้เขาเป็นแมวที่ไม่งอนเขาชอบหยอก หยอกจนแม่ไม่ได้นอนเลย jet lag jet lag อากาศดีค่ะที่เยอรมันวันนี้สูงถึง 30 องศา แต่ว่าไม่ร้อนมากนะคะ บู อ๋อ บู อะ บู บู ไม่หันเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่หันเลย
กลับเข้าสู่โหมดชงกาแฟกินเองแล้วค่ะ เลือกกาแฟก่อน ค่ะ เป็นกาแฟแคปซูลแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไป ต้องวางให้ตรงๆ กดปิด กดปุ๊บก็จะได้แคปซูลกาแฟแบบนี้ ออกมาแล้วค่ะ กาแฟสดนะคะของ เจคอบ จาคอบ หอม กับบรรยากาศสดชื่นสดชื่นค่ะทุกคน เยอรมันอากาศดีค่ะ กับกาแฟหอมๆ ตัวนี้เป็นแก้วเล็กค่ะ เพิ่มไปอีก เอาแก้วใหญ่เพิ่มเข้าไปอีก นี่ เน้นๆไปเลย <laughs> อันนี้จะฟองดีนะคะ ก็จะเป็นแบบ creamy creamy แบบเนี้ย ยี่ห้อทาซิโม เป็นกาแฟแคปซูลค่ะ นี่ อันนี้ก็จะสวยขึ้นกว่าเดิมเมื่อกี้นะคะ ของจาขอบเขาจะเข้มๆเลย แต่อันนี้เขาจะมีความ creamy แล้วก็เป็นฟองมากขึ้น กาแฟเช้าของเรานะคะ กับเครื่องทำสวยๆแบบนี้ ง่ายๆเลยนะ ดู texture ค่ะ แก้วเบ้อเริ่มเลย <laughs> ตาเหลือกแน่วันนี้จ้าสาว อยู่เมืองไทยสั่งกินค่ะ อยู่ที่นี่ต้องทำเอง นี่ ได้แล้ว
จิบกาแฟไปก็ดูแมวไปค่ะทุกคน เขาเล่นกันหยอกกันดีดีนะคะ สองคนนี้เขาจะไม่กัดกันจริงนะคะ เขาจะหยอกกันแบบนี้ทุกวันค่ะทุกคน โอ้ย ซื้อเจ้าบู้มาก่อนตัวขาวมาก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาเจ้าชิลลี่นะคะ ตัวนี้ชื่อชิลลี่ จมูกเขาแดงๆเหมือนพริกอะค่ะทุกคน เอามาก่อนนะคะ <coughs> เอามาทีหลังนะคะ แล้วก็เขาก็อยู่ด้วยกันได้ค่ะ แต่ว่ากับเจ้าลีโอของเปิ้ลนะคะ เขาอยู่ด้วยกันไม่ได้ เคยเอากลับมาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ กัดกันค่ะทุกคน แต่ตัวนี้อยู่ได้ค่ะทุกคน
เอ็นดูตู้เย็นสามีอยู่บ้านคนเดียว โอ้ย ของน้อยนิด <laughs> อยู่บ้านคนเดียวค่ะ ถ้าเปิ้ลมาปุ๊บเต็มไปหมด ดูช่องผักคนไม่กินผักจ้ะ ไม่มีผักเลยจ้ะ อยู่ได้ยังไงเนี่ย
ไปค่ะทุกคน ในเมื่อตู้เย็นไม่มีผักผลไม้นะคะ เปิ้ลก็จะต้องออกไปช้อปปิ้งค่ะทุกคน มาช้อปปิ้งคนเดียวนะคะ โอ้ คือแบบว่าขับรถมาช้อปปิ้งซื้อของเองมันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งค่ะทุกคน
บรรยากาศ jet lag ค่ะทุกคนต้องออกมาหายังไม่ได้กินข้าว มาช้อปปิ้งก่อน ที่นี่กินอะโวคาโดเป็นพวงๆแบบนี้ค่ะ 2 4 6 ก็ประมาณเกือบ200 บาทไทยเนาะ เป็นลูกก็มีลูกละ50กีวีก็มี ในโซนผัก ผักคอสที่นี่ค่ะทุกคน เบลเลอร์เลย 1.69 ยูโร ผักก็เยอะหน้านี้ มันจะเป็นโซนเนื้อ โซนหมู โซ
ชีส ของสำคัญของลูกสาว แล้วก็ลูกชาย มาเพื่อสิ่งนี้ แมวเปิ้ลกินแค่ตัวนี้ค่ะ กระป๋องละ30ประมาณ37 38 บาท กินแค่อันนี้ อย่างอื่นไม่กินจ้า55 เซนนี่ไม่กิน <laughs> อันนี้โอเค ยกแพ็คไปเลย 12 อัน แล้วก็อันนี้ก็ลดราคาจาก4กว่า ลดราคาของต่อลูก อาหารแมวค่ะ หมดน่าจะหลายบาทอาหารแมว ก็จ่ายตังค่ะ ของแมว 80% นี่ค่ะ จ่ายเสร็จแล้วค่ะทุกคน ที่นี่นะคะ เปิ้ลก็จะถอนเงินที่ห้างนะคะ มันจะไม่เสียตังค่ะ ไม่เสียค่ากดค่าอะไรเนาะ ก็ถอนที่นี่เลยประจำ ก็ราคาก็ประมาณนี้ค่ะ 72 ยูโรนะคะ แล้วก็เบิกอีก 200 เก็บของใส่รถค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วค่ะ จะไปต่ออีกห้างหนึ่งนะคะ เพราะว่าอยากได้หมูสามชั้นว่าจะไปทำไข่พะโล้เหมือนของพี่เออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ไปกันค่ะ ไปอีกห้างหนึ่งเนาะ ไม่ได้ขับรถ นานหลายอาทิตย์นะคะ พอกลับมาขับงงๆ เอ๊ะ จะไปเลนซ้ายหรือว่าเลนขวา พออยู่เมืองไทยก็ไม่ได้ขับนะ แต่ว่านั่งก็จะมองเลนอื่นใช่ไหมคะ พอมาที่นี่มันก็จะงงๆนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรปรับตัวได้ ไป ห้างที่สอง ห้างที่สอง ห้างประจำแถวบ้านค่ะ อันนี้ใกล้ๆบ้านเอง ที่นี่จะมาเอา มะนาว นี่ มะนาวค่ะ 6 ลูก 70 ยูโรประมาณนี้ ห้างก็จะประมาณนี้ค่ะ ตอนเช้าๆก็จะไม่ค่อยมีคนนะคะที่นี่ โดดเดี่ยว อยู่ในห้าง โซนนี้ก็จะเป็นพวกชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ชีสเยอะแยะเลย เปิ้ลจะมาเอาหมูสามชั้นว่าจะไปทำ ไข่พะโล้ ไม่มีสามชั้นค่ะ มีแต่สามชั้นอ๋อมีสามชั้น ได้น้อยๆแบบ หาแชมเปญไปดื่มสักขวดดีกว่าเนี่ย หาแชมเปญไปดื่มแชมเปญที่นี่ไม่แพงนะคะเนี่ย ราคาน่ารักน่ารัก 3-4 ยูโร ดื่มอะไรดี อยากดื่มอันนี้
เสร็จภารกิจซื้อของวันนี้แล้วค่ะ เมื่อกี้หมดไปประมาณ 27 ยูโรนะคะ แล้วก็ ร้านแรกเปิ้ลหมดไป 72 ยูโรนะคะ รวมกันก็100แล้ว แล้วก็แวะซื้อเมื่อกี้แวะซื้อพวกในร้านDM นะคะ เป็นร้านแบบว่าขายพวกเครื่องสำอางอะไรเงี้ย อันนั้นก็หมดไป 30 วันนี้ 130 ค่ะทุกคน 130 ก็ประมาณ 4,000 เนาะประมาณนั้น ประมาณนี้ค่ะ ออกมาแวบๆค่ะ นี่ยังไม่ครบสูตรนะคะนี่ซื้อเบาๆ <laughs> เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนไป โอ้ย โอ้ยร้อน วันนี้อากาศจะสูงสุดนะคะ 30 องศา แต่ว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะลดลงมาเหลือ 20 กว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลางคืนก็หนาวค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องมาจอดรถข้างหลังแล้วนะคะ เพราะว่ารถจอดกันเต็มเลย <laughs> หลังบ้านตรงนี้เดี๋ยวถ้าเขามาทำ เพราะว่าขายไปแล้วเนาะหลังบ้านตรงนี้คือไม่ใช่ของเราแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเรายังจอดได้อยู่เพราะว่าเขายังไม่ได้มาแบบว่ามาสร้างอะไร เขาจะสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ เขายังไม่ได้มาสร้างเขาก็เลยให้เราใช้พื้นที่ได้ก่อน ก็ยังมีพอมีที่จอดรถให้เราอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเอาของขึ้นไปเก็บกันค่ะ มาดูของก่อนเปิ้ลก่อนวันนี้ ไปร้านแรกก็จะได้เป็นพวกครีมทาหน้า พวกอะไรอย่างนี้มาค่ะ เป็นครีมทาผิว ครีมทาหน้า มาสก์ แล้วก็อันนี้จะเป็น ห้างที่3เนาะ อันนี้จะเป็นห้างหนึ่ง อันนี้อาหารแมว อาหารแมวก็น่าจะ 30 กว่ายูโรแล้วค่ะ หลังรถน้อยๆ นี่คือสิ่งของที่ได้มาวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นโซนของกินเนาะ พวกแซลมอน พวกหมูสามชั้น เนื้อไก่ หมู ไอ้เนี่ย หมูสามชั้น 2 แพ็คนะคะ เอามาทำ แล้วก็ไข่นะคะ แล้วก็ผัก แล้วก็ลูกฟิกซ์นะคะ ทุกคน ลูกฟิกซ์ค่ะ ทุกคน นี่ มะเดื่อฝรั่งเนาะ ของโปรดเปิ้ลค่ะ แล้วก็อะโวคาโด แล้วก็พริก3สี แล้วก็ผัก 2-3 อย่างนะคะ ของคน แล้วก็จะมีแชมเปญขวดหนึ่ง จะมีแค่นี้ค่ะ แล้วก็เป็นชีสให้เค้กนะคะ ให้เค้ก แล้วก็ของแมวค่ะ นี่ของแมว ของแมว แล้วก็จะเป็นพวก ครีมนะ อันนี้ยาสระผมนะคะ แล้วก็ ครีมทาหน้าของเปิ้ลนะคะ แล้วก็ยาสีฟันสูตรอ่อนโยนของเคส หมดนี่นะคะทุกคน 130 ยูโรนะคะ ประมาณนั้น เก็บของเสร็จแล้วค่ะทุกคนมากินข้าวค่ะ อันนี้กุ้งจ่อมเอามาจากบุรีรัมย์นะคะ กุ้งจ่อมผัดนะคะ ผัดแล้วสุกนะคะ มีแบบไม่สุกด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะกินแบบนี้นะคะ แล้วก็จะกินเป็นผักนะคะ เพราะว่าผักบรอกโคลีที่นี่ก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็กินไข่ต้มนะคะ เพื่อสุขภาพ <laughs> ไปกินอาหารที่ไทยมาเยอะแล้วกลับมาต้องมาชดใช้กรรมค่ะ กินแบบนี้ นี่ค่ะ กินข้าวแล้วก็ดูโหนกระแสไปด้วยนะคะทุกคน ฟินอีกแล้ว
มาค่ะ กินข้าว กินข้าวค่ะ กุ้ง <coughs> กุ้งจ่อมผัดนะคะ กับน้ำพริก แล้วก็ไข่ต้มสามฟอง แล้วก็ผักนะคะ ผักลวก เขาบอกว่ามะเขือเทศนะคะ ถ้าเราจะกินแบบมีสุขภาพต้องเอาไปทำให้มันสุกก่อนแล้วก็ข้าวนะคะ วันนี้กินเป็นข้าวสวยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลก็ต้องไปหาซื้อข้าว พวกข้าวไรซ์เบอร์รี่ พวกอะไรงี้มาหุงนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กินเป็นก่อนดื่มก่อนกินนะคะ เปิ้ลก็จะกินเป็นคอลลาเจน คอลลาเจนเอามาจากเมืองไทยนะคะ หอมมาก ก่อนคอลลาเจน อายุ 43 ค่ะทุกคน มันก็ต้องกินแบบเยอะ อู้ดู กลับบ้านมาแขนเบ้อเริ่มเลย ตอนก่อนกลับนะคะ หนัก 50 ประมาณ 50 ไม่เกินนี้นะคะ 50 51 พอกลับมา 55 ทุกคนคิดดู ขึ้น 5 โล มันต้องเคี้ยว มันคือโปรไบโอติกนะคะ โปรไบโอติก ยี่ห้อดังใน Shopee หรือว่า TikTok หรือว่าอะไรของเขาค่ะ จริงๆมันอร่อย มันเหมือนนม กินช่วยให้แบบว่า ระบบลำไส้ระบบการขับถ่ายอะไรของเราดีนะคะ ผู้หญิงต้องกินเนาะ กินแล้วก็กลิ่นอวัยวะเพศอะไรอย่างงี้ก็จะแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ปรับสมดุลให้ร่างกายนะคะ ก็ตามด้วยคอลลาเจนกินตอนท้องว่างนะคะ นี่ท้องกำลังว่างอยู่ เสร็จแล้วถึงจะกินข้าวได้ค่ะ ก่อนกินข้าวนะคะ สิ่งแรกที่เขาบอกก็คือ คุณจะต้องกินผักลงไปก่อนนะ ผักโปรตีนแล้วก็ข้าวนะคะ แต่คำ 4 5 6 คำแรกก็กินเป็นผักก่อนนะคะ กลับบ้าน ไปทำสีผม สีเป็นออกน้ำตาลนิดๆค่ะ ทำสีผมยืดผมมานะคะ แล้วก็ตอนแรกว่าจะไปลงคิ้วต่อนะคะ รอบ 2 ปีที่แล้วเปิ้ลเคยทำคิ้วถาวรเนาะ แล้วทีนี้เปิ้ลก็คิดว่า โอ้ ไม่ทำดีกว่า เดี๋ยวมันจะเข้ม เปิ้ลก็ระบายสีเอาค่ะ ไม่ทำ ทำแค่นี้ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ กลับรอบนี้เน้นกินอย่างเดียว <laughs> กินแล้วก็ทำเล็บทำผมอะไรเงี้ย แค่นั้น อย่างอื่นไม่ได้ทำค่ะ แล้วก็ซื้อเป็นพวกวิตามิน พวกโปรไบโอติก พวกอะไรเงี้ยกลับมา
เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวโอ้ยเดี๋ยวเปิ้ลชิม กุ้งจ่อมผัด ที่เอามาจากเมืองไทยนะคะ เอาจากบุรีรัมย์บุรีรัมย์ประโคนชัยเขาเน้นเขาแบบว่าขึ้นชื่อเรื่องกุ้งจ่อมนะคะ เปิ้ลก็เลยเอาแบบผัดมา ซื้อที่ทวีกิจบุรีรัมย์นะคะ อร่อยมากทำไมไม่ได้ชิมก่อน ให้ชิมก่อนจะเอามาเยอะกว่านี้คือผัดอร่อยมากพอดีค่ะ เปรี้ยว เผ็ด เค็ม อร่อยมาก พูดเลย อร่อยมาก อร่อย กุ้งจ่อมผัด ในทวีกิจนะคะ ของแม่สมพรนะคะ อร่อย กินกับผักกับไข่อร่อยพอดีเลย คลิปเพิ่งมาถึงเมืองไทยเพิ่งมาถึงเมืองนอกขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ของเต็มเลยต้องจัดของเก็บของอีกค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย